สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาเก็บขี้ยางครับ พ้อเห็ดปวกครับ พ้อเห็ดปวกแล้วครับ
เอามาเก็บ มาเก็บกี่อย่างไหนเขาสิว่าเด้
เก็บยางก้อนครับ โอ้พี่ครับพี่น้อง โอ้มันนั่นจะออกกัน
เก็บพี่เตยน้ำเด้อ
ตะ มวานมัน โอ้พี่น้องนี่คือเห็ดนะครับ เห็ดเห็ดเห็ด
ท่านเห็นเมื่อวานก็จูบ
เห็ดในป่ายางนะครับนี่ วิธีเอาเห็ดนะครับ คันแม่ลูกนั่นแล้วจ่อยแล้วนี่ว่าเห็ดเบื่อมันเนี่ย บ่เคยหาเห็ด
ไปย่างน้ำเด้อ เหยียบหัวกระสุนเด้อ
โอ้นี่ครับเห็ดปลวกเห็ดปลวก แล้วพี่น้อง เกิดในป่ายางครับ พูน่ะจุ่ม จุ่มจุ่ม
ยับยับ
ใส่ บ่แยบเบิ่งเด้อ
ตุปุติปิอยู่หั่นแม่นหมดเด้อ
พุ่นน่ะ
อย่าเป็นแล้วเด้อเจ้าตุหัว
โอ้ แล้วบ่เก็บขี้ยางมานี่ <laughs> โอ้นี่ครับ นี่นะครับนี่โอ้แม่นตัวนี้
แม่นหมด
พี่น้อง พี่แล้วครับพี่น้องเห็ดปวก แล้วว่าเห็ดโครน
เฮ็ดปวกกิ๊กหากบ่ยาวดอก
เห็ดปวกน้อยนะครับ
หนึ่ง
ปวกน้อยปวกน้อย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เท่าแล้วก็มีนะ โอ้พี่แรกมันเลย โอ้ผุนผุนข้างหลังเห็นบ่เนี่ย
มันก็แม่น
นั่นน่ะ โอ้แม่นมาตอนนี้
แม่นหมด
โอ้พี่น้อง บ่แล้วดอกมันนี่เก็บขี้ยางครับมันนี่เก็บเห็ดก่อน เอาเห็ดก่อนพี่น้อง
เก็บเห็ดก่อนติ
เอาเห็ดก่อนเอาเห็ดก่อน นี่ไม่ได้ฉีดยาเนาะ เป็นฉีดยานี่แต่จอย นี่คือเห็ดโครนเห็ดปวกนะครับเคยเห็ดปวกยังไงปวกจิกบ่ปวกจิกปวกน้อยครับ ไม่ใช่ปวกใหญ่ ริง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  โอเคนะครับนี่ครับเห็ดปวกเห็ดปวก
หมู่นี่โอ้ยแม่นเบิดกัน หมู่นี่แม่งมองได้ยาปุ๊บ
เก็บบ่นอนกี่อย่าง
ดึงดึง โอ้พี่ แม่นบ่เนี่ย
แม่น
บอกอีไม่เอา
หมู่นี่แม่นเบิดตุ่ม
ปาดมึงเหยียบคักแท้
ใส่
นั่นแม่นบ่ ยังบ่แม่น
บ่แม่น
เห็ดปลวกหรือว่าเห็ดโคนเล็กนะครับ เห็ดโคนเล็กนะครับนี่ พี่เด้อพี่น้องเป็นโมมูอยู่นี่ พี่เด้อ โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นป่ะ โคลนพี่เห็นป่ะ แกงครับแกงต้มสดน้ำฮ้อนๆครับ
เนี่ยนั่นกินเที่ยง
จิงริงริงจิง นะครับพี่น้องเบิ่งเลย อยู่ใต้ใบไม้ครับ โอเคนะครับคลิปนี้ครับ ยาวหน่อย สัก8 นาทีกันนะ กริ๊งกริ๊ง อยู่ในป่ายางนะครับป่ายาง ดูนะครับป่ายาง ฝนครึมๆนะครับ เก็บบ่เป็นครับถ้าถ่าย คลิปครับถ่ายคลิป จะสิเก็บยังไงครับ เคยเก็บแต่ในถ้วยครับโอเค
พอดีเนาะ มันเข้าเลย
ว่าเขาบ่เขียนแล้วก็มันเปล่าน้ำฝน
มาเลยพี่น้อง นี่คือเห็ดกินได้นะครับเห็ดปวก คลิงลิง
ดอกนี้ก็ต้องเหยียบไม้ทับหัว
ชี้นะครับ
แล้วบ่เหียน แม่นหมดเลยนี่
จริงๆ
น้ำ
คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ